สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Romyen Church คริสเตียนนะครับ อยากจะมาแบ่งปัน อีกนะครับ ในหนังสือปฐมกาลและสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้ตัวผมเองนะครับ เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนพระองค์ให้ผมเห็นสิ่งที่เด็กๆนะครับ เด็กยุคนี้นะครับที่เป็นอนาคตของเรานะครับ ที่ขาดนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเขาขาด เพราะว่าเรานะครับในฐานะผู้ใหญ่นี่รวมทั้งผมด้วยนะครับ ละเลยนะครับ ไม่มีเวลาให้เด็ก โรงเรียนนะครับ เรามีเด็กอยู่หนึ่งคนนะครับ ผมจะให้ตัวอย่าง ทุกวันนะครับ และบ่อยครั้งเขาจะเดินมา ขอให้กอด ขอกอดหน่อยครับ นะฮะ เป็นสิ่งที่น่าสมเพชไหมครับ พี่น้องครับ ที่เด็กขาดความรักและมาเนี่ยเขาต้องการมาก เขาไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับในชีวิตเขา เขาต้องการให้เรามีเวลากับเขา เขาต้องการให้เรากอดนะฮะเขาต้องการความรักความอบอุ่นจากเรา แต่ปัญหาคือเรานะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยแหละพี่น้องครับ ยุ่งนะครับ เราคิดว่าเด็กต้องการของเล่น เราคิดว่าเขาต้องการของอะไรมากมายที่เราจะมาซื้อให้เขา แต่ไม่ใช่ครับพี่น้องเขาต้องการเวลา ที่เราจะมีให้เขา ดังนั้นนะพี่น้องครับ ผมอ้อนวอนพี่น้องในวันนี้นะครับ และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนเราตั้งแต่ปฐมกาลนะครับว่าให้เราใส่ใจกับเด็ก ให้เรามีเวลากับลูกๆหลานๆพระเจ้าสั่งอับราฮัมนะครับพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นพันธสัญญาของพระองค์จะสำเร็จได้โดยความเชื่อฟังของอับราฮัมและสิ่งหนึ่งนะครับที่พระเจ้าได้บอกกับอับราฮัมนะครับในปฐมกาลบทที่18ข้อ19ผมอยากจะให้พี่น้องได้ยินนะครับว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับอับราฮัม ในข้อ19บทที่18เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับพี่น้องครับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษามันคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรมนะครับสอนเขาในทางความชอบธรรมสอนลูกๆหลานๆถึงความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับรามตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา นี่คือพันธสัญญานะครับที่พระเจ้ามีไว้กับอับราฮัมและพระเจ้ากำชับนะครับว่ามันจะสำเร็จได้นะครับนอกจากเป็นไปไม่ได้ถ้าอับราฮัมไม่สอนนะครับไม่กำชับกับลูกกับหลานนะครับพี่น้องครับพระเจ้าต้องการนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับหลังจากพระเจ้าสั่งเราให้เรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสิ้นสุดกำลังสิ้นสุดความคิดคือสอนลูกๆหลานๆของเรานะครับเราจะเห็นได้ในคำสอนนี้นะครับ ในสมัยของโมเสสนะครับ ใน Deuteronomy หรือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับบทที่ 6 ข้อ 5 ถึง 9 ผมอยากจะให้พี่น้องตั้งใจฟังอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องเคยได้ฟังมาแล้วแต่ในข้อที่ 5 ถึง 9 นะครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ได้บอกว่าท่านจงรักพระยาเวห์นะครับ พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของท่านและจงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน และนะครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งสำคัญท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นให้แก่บุตรของท่าน และจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อท่านนั่งอยู่ที่บ้าน เดินอยู่ตามทาง นอนลงหรือลุกขึ้นจงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และจงเขียนถ้อยคำเหล่านี้ ไว้ที่เสาประตูและที่ประตูของท่าน พระคำตอนนี้กำลังบอกว่าอะไรครับพี่น้องเราจะต้องสอนนะครับลูกหลานเราให้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจในขณะที่เราอะไรครับเดินอยู่ในขณะที่เรานอนอยู่ในขณะที่เรานั่งหมายความว่าตลอดเวลาไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อนนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า diligently อย่างขมักเขม้นไม่หยุดไม่หย่อนพี่น้องครับนี่คือหน้าที่ นะครับที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าฝากไว้กับพ่อกับแม่ ให้เราสอนลูกสอนหลานเราไปในทางของพระเจ้า พี่น้องครับนี่เป็นพระมหาบัญชาที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าสั่งเรานะครับและเราจะต้องเริ่มต้นจากครอบครัวของเรา จากลูกหลานของเราพี่น้องครับนี่สำคัญมากนะครับพี่น้องไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้นะครับตัวผมเองนะครับถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปได้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะกลับไป สอนลูกๆของผมให้รักพระเจ้าด้วยสิ้นจุดสิทธิ์ สุดใจ สุดกำลังและสุดความคิดขอฝากไว้กับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องในวันนี้และลูกๆหลานๆของพี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ